สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่นะคะทุกคนวันนี้เดี๋ยวหนิงจะพาทำหมูกระทะกินนะคะเนาะก็มาดูหมูกระทะต่างแดนกันนะคะเนาะหนิงก็จะทำหมูกระทะกินนะคะเนาะ ไปดูกันจ้า เดี๋ยวพาไปเก็บผักก่อนนะคะ ไปกันจ้า นี่จ้ะพี่น้องบ้านผักหนิงเนาะจ้ะเนาะนี่บ้านผักนะคะ นี่เขาบอกว่าหัวหอมนี่ หอมนี่กินหมูกระทะได้สบายๆแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้าแล้วก็ ผักชีนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็นผักชีโรยหน้าเนาะนี่ใส่หมูกระทะหอมๆจ้ะนี่เนาะ นี่ก็จะเป็นหัวหอมอีกละจ้ะนี่ หัวหอมเนาะ ส่วนอันนี้ก็ อันนี้นะคะ เป็นพริกพริกของไทยเด้อพี่น้องเด้อกำลังจอดอกเลย แล้วก็สะระแหน่เนาะนี่หนิงก็ปลูกสะระแหน่แล้วก็พริกไทยนี่พริกกำลังจอดอกจ้านี่ พริกไทยกำลังจอดอกนี่จ้านี่ นี่เนาะ นี่ นี่หัวหอมก็จะเก็บไป อันนี้นะคะนี่อันนี้ผักบุ้งเด้อพี่น้อง ผักบุ้งบ่ใหญ่จักเทื่อ อันนี้ก็จะเป็นพวกแตงนะคะนี่แตงนี่ แตงแล้วก็ฟักทองนะคะนี่ฟักทองบ้านเราเนาะ ถ้าเบิ่งว่ามัน นิ้งน่ะปลูกนิ้ง อันนั้นดอกพี่น้องฟักทองนิ้งบ่ฮู้ว่าสิได้กินบ่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านิ้งอยากกิน อยากกินยอดมันเนาะปลูกกินยอดมันก็ได้นะคะเนาะอันนี้ถั่วนะคะนี่ถั่วออกดอกแล้วจ้านี่ ถั่วสีม่วงนะคะเนาะ บักถั่วจ้ะบักถั่วบักถั่ว สีม่วงจ้ะนี่ออกดอกแล้วจ้ะนี่ ออกดอกแล้ว ก็ทาเบิ้งตอนต่อไปพี่น้องว่ามันจะออกซำใดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศเนาะเบิ้งมะเขือเทศนี่ เป็นตาได้กินบ่นี่ นี่จ้ะ เขือเทศกำลังออกดอกนี่ นี่ นี่เนาะ มะเขือเทศ นี่ก็เป็นคะน้านะคะนี่ คะน้าก็เริ่มโตแล้วจ้ะนี่ นิ้งจะลองอันนั้นเบิ่งว่าเบิ่งแม่งมากินใบเบิดแล้วพี่น้อง นี่จ้ะว่าจะได้อันว่าจะปลูก ได้ผลดีซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นคะน้านะคะโอ้ยอันนี้ก็เป็นพริกนะคะนี่ พริกเนาะพริกก็ ก็เป็นลูกแล้วนะคะนี่เนาะ นี่จะพริก ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ใบแมงลักใบแมงลักเมืองไทยเฮาจ้ะพี่น้องนี่นี่ ใบแมงลักอันนี้อันนี้ก็เป็นใบแมงลักสีม่วงนี่เนาะนี่ใบแมงลักสีม่วงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบแมงลักที่ว่าดอกเพิ่นเป็นสีม่วงๆจ้ะพี่น้องนี่ก็จะเป็นอันนี้เนาะนี่ นี่จ้าบ้านผักบ้านผักจ้ะนี่ นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นใบแมงลักอีกนะคะนี่เนาะนี่นิ้งกะ เอามาปลูกไว้พี่น้องนี่ นี่ ใบแมงลักเด้อจ้ะเด้อเอาไว้แกงเฮ็ดพี่น้องจังน้อยเฮ็ดออกนี่แกงใส่เฮ็ดเผิงบานแซ่บแซ่บนี่หอมหุยหุย นี่จ้านิ้งกะเน้นใบแมงลักเด้อพี่น้องเด้อสวนนี่ก็จะเน้นผักผักไทยมากกว่านะคะเนาะ เพราะว่า เพราะว่าผักไทยนะมันขึ้นยากพี่น้องอากาศเย็นมันก็มันก็ขึ้นยากเนาะนิ้งก็เลยเน้นบางนี้เป็นแบบว่า ผักไทยเนี่ยจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้ะนี่หอม หอมแล้วก็ ผักชีแล้วก็อันนี้นะคะนี่นิ้งจะมาเก็บเอานี่แหละ นิ้งจะมาเก็บเอาต้นหอมแล้วก็ผักชีแล้วก็ ต้นใบแมงลักนี่พี่น้องนี่ ใบแมงลักนี่ไปใส่หมูกระทะจ้ะพี่น้องให้มันหอมๆเนาะนี่จ้า นี่เนาะ บ้านพักอันนี้นิ้งก็จะปลูกอันนี้จ้ะพี่น้อง นิ้งปลูก ไอ ปลูกเน้นผักไทยมากกว่าจ้ะพี่น้องนี่เนาะบ้านพักนิ้งจ้ะนี่ นี่เนาะ นี่จ้า เพื่อนบ้านก็ออกมานอกบ้านกัน เว้ากันแตกสดๆนี่บักยมฝรั่งพี่น้องนี่นิ้งพามึงบักยมฝรั่ง มะยมฝรั่งออกลูกแล้วนะคะนี่ นี่นี่นิ้งปลูกสลัดอยู่นี่พี่น้องนี่ อันนี้คือผักสลัดนะคะเนาะนี่ อันนี้เป็นสลัดแล้วก็จะมีคะน้านำ อันนี้สลัดจะเป็นผักสไตล์ฝรั่งพี่น้องผักสไตล์ฝรั่งนิ้งบ้านเอา นี่ผักผักสไตล์ฝรั่งนิ้งก็จะปลูกนี้ปลูกปลูกข้างนอกจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นพวกถั่วนะคะนี่ จะรอดหรือเปล่าไม่รู้นี่จ้ะ นี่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 เนาะก็ เป็นสไตล์อันนี้นะคะ นี่ มาจ้ะพี่น้องเก็บหอม เก็บเอาอันนี้เลยเนาะ บ่ได้อัน บ่ได้เอามีดมาปาด เก็บเอามองละนิดมองละหน่อยพี่น้อง นี่จ้ะ เก็บเอานี้ก่อนนี่จ้ะ เก็บเอามองละนิดมองละหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ เอ้ย นี่ผักชี ชีโรยหน้า นี่จ้ะ ใบแมงลักเนาะ เก็บออกเดี๋ยวเพิ่นก็แตก โอ้ย โอ้ยใบแมงลักหอมหอม หอมหอมแกงเห็ดจักหน่อยนี่พี่น้องเก็บออกให้เพิ่นแตกก่อน นี่จ้ะพี่น้องก็เก็บเอาอันนั้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อย่างละเล็กอย่างละหน่อยนะคะไม่พอเราค่อยมาเก็บเอานะคะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องมันบ่พอเราจังมาเก็บเอาจ้ะพี่น้องเพราะว่า บ่อยากกินทิ่มเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันหายากเนาะมันมันบ่คือเมืองไทยเฮาปลูกหว่านหม้องใดก็ขึ้นจ้ะพี่น้องนี่ นี่เดี๋ยวนิ้งกินอันนั้นแล้วนิ้งจะเก็บใหม่จ้ะพี่น้องเนาะ เอาไปกินก่อนจ้ะพี่น้องมันอยู่นี่จ้ะบ่ยากจ้ะ
นี่จ้ะพี่น้องหมูกระทะเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็จะมีกุ้งมีเนื้อมีหมูสามชั้นนะคะ คือว่าหมูกระทะนี่หนิงต้มอันนั้นจ้ะพี่น้องพวกผักพวกหยังน่ะหนิงต้มใส่น้ำซุปมาแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะหนิงก็มาเก็บผัก ใส่นิดหน่อยนะคะเพราะว่า เพราะว่าหนิงเฮ็ดแบบว่า อันนั้นจ้ะ แบบว่าต้มผัก ใส่น้ำซุปเลยจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเราก็ทำง่ายๆนะคะ นี่เนาะก็จะเป็น หมูสามชั้นนะคะก็มีเนื้อนะคะเนาะ นี่จ้า ขอบอกว่าอร่อยมากนะคะเนาะ นี่จ้ะ อันเม็ดงานิ้งเบิดจ้ะพี่น้องนิ้งบ่ได้เอาใส่เนื้อจ้ะพี่น้องนี่เนาะแต่ก็แซ่บจ้ะนี่เนาะ อร่อยจ้ะนี่ หมู่มาหาเนาะพี่น้องเนาะก็แบบว่าหมู่สามีมาเยี่ยมจ้ะพี่น้อง ก็ ทำหมูกระทะกินกันนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงพระอาทิตย์เที่ยงคืนมันไม่มืดเนาะ นี่จ้ะแล้วก็ ทำหมูกระทะกินแล้วก็ทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านนะคะ กินหมูกระทะแล้วก็จะลงบ่อน้ำอุ่นจ้ะพี่น้อง ลงบ่อน้ำอุ่นแล้ววันนี้ก็ จะไปดูฟุตบอลนะคะเพราะว่า ฟุตบอลเดนมาร์กกับ ฟินแลนด์นะคะก็เป็น อันนี้นะคะก็เป็นฟุตบอล แบบว่าฟินแลนด์เป็นประวัติศาสตร์นะคะฟินแลนด์สามารถเข้าถึงรอบนี้ได้เนาะนี่จ้าน้ำจิ้มก็ยี่ห้อนี้นะคะอร่อยนี่จ้า แซ่บๆจ้ะพี่น้องน้ำซุปเข้มข้นแซ่บๆจ้ะ พวกนิ้งกับแพนกันไว้เนาะจ้ะว่า ตอนนี้กินหมูกระทะกินหมูกระทะเราก็จะลงบ่อน้ำอุ่นก่อนจ้ะพี่น้อง ลงบ่อน้ำอุ่นแล้วก็ เราก็จะเข้าไปในเมืองนะคะเราจะเข้าไปดูฟุตบอลกันในเมืองนะคะเนาะ ซึ่งฟินแลนด์ช่วงนี้ก็เริ่มปลดล็อกแล้วนะคะเนาะ ก็คืออะไรอะไรอะไรหลายๆอย่าง มันก็ดีขึ้นแล้วนะคะเขาก็ปลดล็อกให้เราได้นั่งเที่ยวกันนะคะ
นี่จ้ะพี่น้อง หน้าร้อนก็ลงบ่อน้ำอุ่น หน้าหนาวก็ลงบ่อน้ำอุ่นจ้ะ กิจกรรมชิลๆที่บ้านเนาะ
นี่จ้ะพี่น้องหนิงพามาเบิ่งบ่อน้ำอุ่นเนาะจ้ะเนาะ บ่อน้ำอุ่นก็เอาน้ำใส่นะคะเนาะ เราก็เอาน้ำใส่แล้วก็ จุดไฟนะคะ เพราะว่า หน้านี้ถึงจะเป็นหน้าร้อนแต่ว่าน้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะคะเนาะ แล้วก็อากาศข้างนอกเขาก็ค่อนข้างเย็นนะคะเนาะ ก็คือ เราก็ต้องต้ม ต้มไฟจ้ะพี่น้อง อัน ดังไฟต้ม บ่อน้ำอุ่นจ้ะพี่น้องนี่เนาะ ก็จะเป็นไฟเราก็ต้องต้มนะคะ จะมาว่ายน้ำแบบว่าน้ำเย็นๆนี่ไม่รอดนะคะ ที่นี่มันหนาวเนาะ หน้าร้อนฟินแลนด์เด้อเนี่ยจ้ะพี่น้อง น้ำอุ่นก็ยังต้องต้มอาบอยู่จ้ะพี่น้อง ต้องต้มอยู่จ้ะ เพราะว่ามันอันนั้นเนาะ น้ำมันเย็นเด้อพี่น้องเด้อ น้ำมันเย็นเจี๊ยบเลยแหละ นี่จ้ะ นี่เปิดประตูบ่ได้จักเทื่อ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหนิงก็จะเติมฟืนนะคะเนาะ นี่จ้ากะ กินหมูกระทะกินหยังแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ สามีกะ เก็บถ้วยเก็บจานขึ้นข้างบนบ้าน เนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบอกให้หนิงมาเติมไฟให้แหน่ว่าซั่น แต่ว่าอยู่นี่มันดีอยู่พี่น้อง เพราะว่า เพราะว่าหนิงเนี่ยเป็นคนเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังให้กินเนาะพี่น้องเนาะ สามีกับหมู่กะเป็นคนซอยจ้ะพี่น้อง ซอยยกซอยอันนั้นจ้ะพี่น้อง ซึ่งถ้วยชามที่นี่มันค่อนข้างจะหนักนะคะเนาะ พวกหม้อพวกอะไรอย่างนี้นะคะ กินเสร็จกินอะไรอย่างนี้ก็ มันดีมันดีอยู่ว่าเฮาเฮ็ดอาหารการกินแล้วสามีเพิ่นก็ซอยทุกอย่างจ้ะพี่น้อง ซอยกันยกขึ้นยกลงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันถ้วยจานอยู่นี่มันก็หนักอยู่จ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ซอยกันจ้ะ เนาะ หนิงเฮ็ดกับข้าวเพิ่นก็ซอยยกขึ้นยกลงจ้ะพี่น้องนี่ นี่เนาะมันก็จะเป็นบ่อน้ำอุ่นนะคะ จะเป็นบ่อน้ำอุ่นนี่ เราจะดู <laughs> ดูฟุตบอลที่บ้านที่บ้านด้วยนะคะ แล้วก็จะเข้าในเมืองเนาะ นี่จ้า ก็อันนี้นะคะก็โปรโมทฟุตบอลเนาะ เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะเข้าไปนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เข้ามาในเมืองแล้วจ้ะนู่นสามีหนิงไปซื้อเครื่องดื่มนะคะคุณเนาะ นี่ผู้ให้ขี้อาย อันขี้อายกล้องเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ก็บรรยากาศนะคะ นี่ ก็เดนมาร์ก วี เอส ฟินแลนด์นะคะ นี่เนาะ ก็ รอบนี้ก็ฟินแลนด์ก็เข้าถึงรอบรอบนี้รอบลึกได้นะคะเนาะ ก็เป็นอะไรที่คนฟินแลนด์เขาจะตื่นเต้นนะคะเนาะ ก็คือจะมาดูกันนะคะ คือฟินแลนด์เขาก็เริ่มปลดล็อกปลดล็อก ให้นั่งให้ดูได้แล้วนะคะเนาะ นี่จ้าเราก็มาดูฟุตบอลกันในเมืองนะคะ ก็จะมีเพื่อนๆมากมายนะคะ เราก็มาเชียร์กันนะคะเนาะ เชียร์ฟุตบอลกันจ้า นี่เราก็สนุกสนานนะคะ หน้าร้อนที่นี่ก็จะสนุกสนานมากนะคะ นี่เนาะเราก็ดูฟุตบอลไปนะคะ นี่ก็ ก็ดูไปเชียร์กันไปนะคะ เราก็เชียร์ เชียร์ไอ้นี่นะคะ เราก็เชียร์กันไปดูกันไปนะคะ นี่เนาะ นี่ก็เป็นอะไรที่แบบว่าก็สนุกนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่คริสเตียนเอริกเซนนะคะ เขาล้มนะคะ ก็เป็นอะไรที่ช็อกเหมือนกันนะคะเนาะ ซึ่งคนดูก็ลุ้นนะคะ คนดูก็ลุ้นก็ช็อกเหมือนกันนะคะ แล้วก็เชียร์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 เหมือนกับเขาก็เชียร์แบบว่าคริสเตียนให้เธอสู้นะ เธอต้องลุกขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ นี่นะ นี่จ้า นี่สามีหนิงจ้าพี่น้องผู้ให้อ่ะผู้ให้อายกล้อง <laughs> นี่นะคะ พวกหนิงก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเนาะ สามีหนิงแล้วบอมบอกไข่มากออกสื่อเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งพวกหนิงก็อยู่กันแบบว่ารักกันดีมีความสุขดีนะคะ แต่ว่าสามีไม่ค่อยชอบออกกล้องนะคะเนาะ ก็เราเราก็ต้องเข้าใจแกนะคะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องหนิงจะพามาเมืองนี่ทำสเต็กกินนะคะ แล้วก็ซอสซอสเห็ด เห็ด เห็ดหูหนูยักษ์นะคะ นี่ นี่เนาะ นี่เดี๋ยวหนิงจะให้ดูเนาะ นี่ใส่ซอสเห็ดหูหนูยักษ์นะคะ เนี่ย ก็เอามาทำเป็นซอสน้ำซอส แล้วก็เอามากินกับสเต็กนะคะเนาะ นี่จ้ะ นี่ละจ้า เก็บเห็ดมาเอามาทำอะไรนะคะ นี่เนาะ นี่จ้า หนิงก็ฟินแลนด์ก็อากาศไม่แน่นอนนะคะ ฝนตกแป๊บๆ เดี๋ยวก็แดดออกนะคะ แดดออกช่วงสามทุ่มสี่ทุ่มนะคะเนาะ ก็คือมันไม่มืดนะคะ หนิงก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูกันนะคะ นี่จ้า ดอกไม้สวยๆในสวนนะคะ นี่เนาะ นี่จ้าก็ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขนะคะ หน้าร้อนเนาะ เวลาแดดก็แดดแรงแรงแดดจ้านะคะ เวลาฝนจะตกก็ตกลงมาดื้อๆเอาชะงั้นนะคะ ที่นี่เนาะ อากาศมันไม่แน่นอนนะคะเนาะ บางวันฝนตกทั้งวัน สามทุ่มสี่ทุ่มแดดออกนะคะเนาะ นี่จ้าก็จะเป็นบรรยากาศฟินแลนด์อากาศไม่แน่นอนนะคะเนาะ นี่จ้า ขอบคุณจ้า เจอกันคลิปใหม่นะคะ Thank you for watching. See you next video. ชมดอกไม้สวยๆจ้า ปิดท้ายคลิปเนาะ หนิงก็เอาดอกไม้สวยๆมาปิดท้ายคลิปให้ดูนะคะ เขาบอกว่าหนิงชอบมากนะคะ ดอกนี้สวยมากจ้า